กรุงศรีแบงก์แอชชัวรันสวัสดีครับ สวัสดีพนักงานขายชาวกรุงศรีที่น่ารักทุกท่าน จากตอนที่แล้วเราได้แนะนำกันไปแล้วว่า เราจะนำเสนอขายให้กับกลุ่มลูกค้าเจ้าของกิจการอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงลูกค้ากลุ่มที่สามนั่นก็คือเกษตรกร มาดูกันก่อนดีกว่าครับว่า เกษตรกรหน้าตาเป็นอย่างไร เกษตรกรคือใครก็ตามที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นทำสวน ทำไร่ รวมไปถึงทำนาข้าว ข้อจำกัดของการประกอบอาชีพ หรือธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรรม ก็คือ รายรับของคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จะมาเป็นช่วงๆ ตามผลผลิตในแต่ละฤดู โดยสามารถคาดการณ์ช่วงเวลาได้ แต่ที่สำคัญไม่สามารถคาดการณ์ปริมาณรายรับได้ เพราะขึ้นอยู่กับหลายๆ ปัจจัย เช่น ราคาของผลิตผล ณ ปีนั้นๆ หรือปริมาณผลผลิตที่สามารถผลิตได้ และการประกอบอาชีพเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรม มีปัจจัยหลากหลายอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะสภาพดินฟ้าอากาศที่เป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูก ยกตัวอย่างเช่น นายไทยประกัน ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรม มีผลผลิตออกมาดีอย่างต่อเนื่อง จากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอด แต่นายไทยประกันไม่สามารถหยุดทำงานได้ เนื่องจากกลัวว่าจะไม่มีรายได้ เพื่อจะมาจับจ่ายใช้สอย แต่ถ้านายไทยประกันมีการทำประกันชีวิตที่เหมาะสมล่ะ นายไทยประกันคนเดิม แต่มีการวางแผนเรื่องการเงินมากขึ้น โดยนายไทยประกันได้ทำประกันชีวิตไว้เพื่อสร้างบำเหน็จและบำนาญให้กับตัวเอง ผ่านการทำประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ หรือประกันชีวิตแบบบำนาญ ปกติรายได้ของนายไทยประกันที่ได้จากการประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรม รายรับจะมาเป็นช่วงเวลาเดียวกันของทุกๆปีอยู่แล้ว และการจ่ายเบี้ยประกัน ก็จ่ายปีละครั้งเช่นกัน นายไทยประกันจึงสามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ มาจ่ายค่าเบี้ยประกันได้อย่างพอดี นอกจากการเก็บเงินในการจ่ายเบี้ยประกันชีวิต จะมีจังหวะที่พอดีกับรายรับแล้ว ยังได้ในเรื่องของวินัยการออม เพราะเป็นการเก็บเงินอย่างต่อเนื่อง โดยไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ก่อนระยะเวลาที่วางแผนได้ และข้อดีที่สุดของการทำประกันชีวิตก็คือ หากนายไทยประกันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ทำให้ต้องจากไปก่อนวัยอันควร ครอบครัวของนายไทยประกันก็ยังจะได้รับทุนประกันชีวิตที่บริษัทจ่ายให้เพื่อใช้จ่ายในครอบครัว หรือสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพต่อไปอีกด้วย ทีนี้เพื่อนๆนักขายทุกท่าน น่าจะเห็นความสำคัญของการทำประกันชีวิตกันแล้วนะครับ ว่าสำคัญอย่างไรกับกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มอาชีพหลักๆของเรา แต่หากเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าจะไปนำเสนอขายอย่างไรให้กับกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นดี ขอแนะนำหมัดเด็ดประกันชีวิตพิชิตใจลูกค้าที่อยู่ในมือของทุกท่าน มีทั้งบทขายและแบบประกันที่เหมาะสม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า กรุงศรีแบงก์แอชชัวรันส์สวัสดีครับ